ฉันขอแน่นกว่านี้อีกค่ะ
โอเคไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเอาเข็มกับด้ายก่อนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาเลยนะที่รักเลือกเลยเอาให้ใส่ออกมาแล้วสวยที่สุดเลยนะ
เข็มกับด้ายมาแล้วครับ มีอะไรเปล่าครับ
เขาคือสามีของฉันเองค่ะ
ไม่ใช่มั้งครับ เขาน่าเป็นแฟนกันอะเข้ามาร้านประจำเลย
นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ยคะ เขาจะเป็นแฟนกันได้ยังไง เขาเป็นสามีของฉัน คุณไม่เชื่อใช่ไหมคะ ดูนี่สิคะ ทีนี้คุณเชื่อได้หรือยังว่าเขาเป็นสามีของฉันจริงๆ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวค่ะ ฉันมีแผนค่ะ แต่ว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่นี่ครับ ขอโทษที่ปล่อยให้รอนานนะครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีว่าแฟนผมอยากลองชุดนะครับ
โห เลือกชุดได้สวยมากเลยนะครับ ใส่เนื่องโอกาสอะไรครับเนี่ย
พอดีว่า วันนี้เป็นวันครบรอบของเราสองคนค่ะ
ว้าว ถ้าอย่างนั้นไปลองชุดดีกว่าครับ เชิญครับ คุณครับ รับรองว่าคุณต้องตะลึงแน่ๆเลยครับ
ได้ครับ ผมจะรอดู
เป็นไงบ้างคะ เฟิร์สใส่ชุดนี้แล้วสวยไหม
เฟิร์ส คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ตกใจทำไมคะ ตกใจที่เฟิร์สอยู่ที่นี่ หรือว่าตกใจที่ชุดมันธรรมดาไปสำหรับเฟิร์ส
เอาดีๆ คือ คุณมาทำอะไรเนี่ย
ก็หลังจากที่ฉันจองร้านอาหารหรูๆไว้ดินเนอร์กับคุณเนี่ย ฉันก็อยากจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการแต่งตัวสวยๆเพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณถึงไม่เคยรับสายฉันเวลามาข้างนอกเลย
<laughs> นี่คุณพูดอะไรครับผมไม่เห็นเข้าใจเลย
พอได้แล้วค่ะ เฟิร์สฟังเรื่องนี้มาเยอะมากพอแล้ว จะไปฉลองวันครบรอบกันเหรอคะ
นี่ นี่มันชุดฉันนี่ เธอขโมยชุดฉันมาเหรอ
ขโมยงั้นเหรอ เธอก็ขโมยสามีฉันไปเหมือนกันนี่ เพราะฉะนั้นก็เจ้าๆกันเนาะ
ที่เธอพูดหมายความว่าอะไรอะ
ไป นี่คุณไม่เคยบอกเลยเหรอว่าคุณแต่งงานแล้วอะ
ไตนี่มันเรื่องอะไรกันนะคะเขาพูดความจริงเหรอ
เรื่องจริงสิจ๊ะ นี่ไงหลักฐาน อย่าบอกนะว่า เธอโดนไตเขาหลอกมาตลอดเลยอะ อุ้ย แต่ไม่ต้องคิดมากนะ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ที่โดนไตเขาหลอกหรอก
ไต นี่คุณกล้าทำแบบนี้กับหวานได้ไงอะ ต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องมาให้หวานเห็นหน้าอีกนะ หวานไม่ได้มีรสนิยมใช้แฟนร่วมกับใครอะ ขอโทษคุณด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิหวาน
ค่ะ เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ ฉันยังคุยกับคุณไม่จบเลย
นี่คุณจะเอาอะไรอีกแค่นี้มันยังไม่พอเหรอผมถามจริงเถอะนี่ คุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง
อายเหรอทำไมต้องอายด้วยอ่ะ นี่ฉันหลงคิดผิดนึกว่าตัวเองมีสามีดีมาตลอดเลยนะคะเนี่ย จริงๆคุณควรจะขอบคุณฉันมากกว่านะที่ไม่ลากคุณออกไปประจานข้างนอกอ่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมรบกวนอะ
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละจนกว่าคุณจะบอกฉันว่าทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้
ทำไมงั้นเหรอ ก็ผมอยู่กับผู้หญิงคนนั้นแล้วผม happy ไงผมมีความสุขผมไม่เคยเครียด อยู่กับคุณอ่ะคุณมันน่าเบื่อ เบื่อจนไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้วอ่ะ แม้แต่ชุดเนี้ย ผมเพิ่งเห็นคุณใส่ครั้งแรกนะ
และที่ฉันพยายามมาตลอดค่ะ ที่ฉันพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผู้หญิงที่ดีขึ้นมาคุณเวลาคนอื่นเขาเห็นเขาจะได้เห็นว่าคุณมีภรรยาที่ดีที่เพียบพร้อม ที่ฉันพยายามไปไม่มีค่าเลยหรือไง
ผมไม่ได้ขอให้คุณทำนี่
ผู้ชายแบบคุณเนี่ย มันคงจะเห็นแก่ตัวเองสินะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนจบกันแค่นี้แหละ
คุณจะใส่ชุดนี้ออกไปนะนะ
ทำไมเจ้าจะใส่ไม่ได้อะ คุณคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนช่วยคิดเงินชุดนี้กับชุดที่ฉันสั่งตัดด้วยนะคะ
ได้ครับ
ชุดสั่งตัดงั้นเหรอ
ใช่ ฉันไม่น่าเสียเวลามาทำอะไรแบบนี้เพื่อผู้ชายเร็วๆแบบคุณเลย เสียเวลา